ครับเราจะทำการซักซ้อมนะครับบรรยากาศของกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง บริเวณถนนราชดำเนินนะครับ
เฉลิมฉลอง
กับขบวนวิจิตรงดงามที่กำลังเคลื่อนเข้ามาสู่ถนนราชดำเนินณขณะนี้เนี่ยก็คือ นางเอกสาวสวยของเรานะครับคุณพลอยไลลาบุญชัยมานบุญศักดิ์นะครับกำลัง อยู่ขบวนพยุหยาตรา แสงพระบารมี ความมหัศจรรย์อันยิ่งใหญ่ ศิลปิดาประจำเรือ คือนางเอกสะพานพุ่มทอง พานพุ่มเงิน และเรือต้นสาวหน้ากลม ครับและกราบเรียนท่านพี่น้องซักซ้อมนะครับขบวนรถเทิดพระเกียรตินะครับนำไปแล้วนะครับ จัดเป็นขบวนเรือสุพรรณหงส์นะครับเรือนั่นก็คือนางเอกสาวยอดนิยม คุณนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์นะครับ รถประดับไฟ ซึ่งกำลังเคลื่อนตัวสวยละลานตาเหลือเกินนะครับซึ่งนี่เป็นความร่วมใจของคนรถประดับไฟทั้งศิลปินดาราที่มาร่วมแสดงความจงรักภักดีเนื่องในพระโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสองพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในค่ำคืนนักกีฬา นะครับจากธนาคารอาคารสงเคราะห์ จากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากการประปานครหลวง จากกระทรวงศึกษาได้ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเราประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่านะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคส่วนไหนของประเทศก็ตามนะครับ และที่กำลังผ่านบริเวณหน้าป้อมมหาการณ เวลานี้ครับคือขบวนรถของ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ตกแต่งเป็น ช้าง ตกแต่งด้วยไฟนีออนสีขาวแต่งเป็นรูป ต้นไม้สีเขียวสวยนะครับ ขบวนรถทุกขบวนวันนี้ครับมาจาก ความตั้งอกตั้งเทิดพระเกียรติ ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ